เวลาเราได้ยินชื่อ Meta Platforms นะครับ หลายคนก็คงจะนึกถึง Facebook เป็นอย่างแรกใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังชื่อนี้เนี่ยมันซ่อนเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนโลกอินเทอร์เน็ตที่เราเคยรู้จักไปเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเปิดม่านดูกันว่า จริง ๆ แล้ว Meta เขากำลังจะพาเราไปเจอกับอนาคตแบบไหนกันแน่ ก็แน่นอนครับ Facebook Instagram WhatsApp Messenger โห นี่คืออาณาจักรโซเชียลมีเดียที่เชื่อมคนหลายพันล้านคนทั่วโลกไว้ด้วยกันเลยนะ แอปพวกนี้เนี่ยคือเครื่องจักรทำเงินหลักของบริษัทในปัจจุบันเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็มีอีกสมรภูมิรบหนึ่งที่ Meta กำลังทุ่มทรัพยากรทุกอย่างที่มี เพื่อเดิมพันกับอนาคต แล้วการเดิมพันครั้งใหญ่นี้คืออะไร คำตอบก็คือ Metaverse และปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเองครับสองเทคโนโลยีนี้แหละครับที่เขาเชื่อกันว่าจะมาเป็นตัวกำหนดเลยว่า เราจะสื่อสารทำงาน หรือใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลยังไงในอีก สิบ ปีข้างหน้า และนี่คือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปมองอนาคตไกลๆนะครับ เราลองย้อนกลับมาทำความเข้าใจกับปัจจุบันของ Meta กันก่อน อะไรที่ทำให้พวกเขากลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ได้แบบทุกวันนี้คำตอบทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในธุรกิจโซเชียลมีเดียที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของเขาเลยครับ Meta Platforms นะครับ หรือถ้าใครทันก็จะรู้จักกันในชื่อเดิมคือ Facebook Incorporated ก็คือบริษัทเทคโนโลยีที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วก็เติบโตจนกลายมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียกับแอปแชทที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้เลย หัวใจสำคัญของ Meta เลยเนี่ยเขาจะเรียกว่า Family of Apps นะครับ ซึ่งก็คือแอปที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ Facebook Instagram แล้วก็ WhatsApp กับ Messenger คือแต่ละแอปเนี่ยมีฐานผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็กระจายอยู่ทั่วโลกเลยทำให้มันกลายเป็นเครือข่ายที่ทรงพลังสุดๆ อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ แล้วเงินทั้งหมดมาจากไหน มีคนใช้เยอะขนาดนี้ เขาทำรายได้มหาศาลกันได้ยังไง คำตอบก็คือโฆษณาดิจิทัลครับ พูดง่ายๆก็คือ Meta เนี่ยเปลี่ยนเวลาและความสนใจของผู้ใช้งานอย่างเราๆเนี่ยแหละครับ ให้กลายเป็นรายได้มหาศาล ผ่านการยิงโฆษณาที่แบบตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆ บน Facebook และ Instagram ซึ่งก็เป็นโมเดลธุรกิจที่พิสูจน์มาแล้วว่ามัน work แล้วก็ทรงพลังมากๆเลย แล้วไอ้สิ่งที่ทำให้โมเดลโฆษณานี้มันแข็งแกร่งสุดๆ เลยนะฮะ ก็คือจำนวนผู้ใช้งานที่อยู่ในระดับหลายพันล้านคนทั่วโลกนี่แหละครับ โอ้โห นี่คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ แล้วก็เป็นเหมือนบ่อน้ำมันที่สูบเงินเข้าบริษัทไม่หยุดเลย แต่กำไรมหาศาลที่ทำได้ในวันนี้เนี่ยกลับไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของพวกเขานะครับ เพราะว่า Meta กำลังใช้เงินทุนก้อนใหญ่นี่แหละครับในการสร้างสะพานเพื่อข้ามไปสู่อนาคต และตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้างดีกว่า นี่คือการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์กับโลกความเป็นจริงใบใหม่เลยนะครับ ที่ Meta กำลังทุ่มทุนแบบ หมดหน้าตักชนิดที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนเลย รู้ไหมครับว่า Meta เนี่ยทุ่มเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะ ไปกับแผนกที่ชื่อว่า Reality Labs ซึ่งเป็นหน่วยที่พัฒนาเทคโนโลยี วี อาร์ สแลช เอ อาร์ โดยเฉพาะเลย แล้วก็สร้างโลกเสมือนอย่าง Horizon Worlds ขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทั้งหมดนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ว่านี่แหละคือคลื่นลูกต่อไปของวงการเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ของเขาชัดเจนมากครับ นั่นก็คือ เป้าหมายของเราคือการสร้างประสบการณ์ทางสังคมออนไลน์ยุคถัดไป คือเขาอยากจะทำให้การมีปฏิสัมพันธ์ในโลกดิจิทัลเนี่ยมันสมจริงขึ้น มีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม และนี่แหละครับคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการลงทุนมหาศาลครั้งนี้อยู่ ทีนี้เราลองมามองภาพใหญ่กันนะครับ จะเห็นว่า Meta เนี่ยกำลังเล่นเกม สอง หน้าไปพร้อม ๆ กันเลย ด้านหนึ่งก็คือธุรกิจปัจจุบันที่ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่อีกด้านหนึ่งก็คืออนาคตที่ยังแบบเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็ความเสี่ยงเต็มไปหมดเลย คือจุดแข็งของ Meta นี่ชัดเจนมากนะครับ มีฐานผู้ใช้ทั่วโลก เป็นผู้นำตลาดโฆษณาดิจิทัล แล้วก็มีเงินสดในมือมหาศาลไว้ลงทุนในอนาคต แต่ความเสี่ยงนี้ก็ใหญ่หลวงไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ การถูกตรวจสอบจากภาครัฐเรื่องความเป็นส่วนตัว แล้วก็การลงทุนใน Metaverse ที่ยังเผาเงินทิ้งมหาศาลโดยที่ยังไม่เห็นกำไรเลย ซึ่งความท้าทายพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ อย่าง TikTok เนี่ย โอ้โห กำลังแย่งชิงเวลาและความสนใจจากผู้ใช้งานรุ่นใหม่ไปแบบน่ากลัวมาก แล้วก็มีเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั่วโลก ที่ออกมาบีบโมเดลธุรกิจโฆษณาของเขามากขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าไอ้ที่ลงทุนใน Metaverse ไปเนี่ยมันจะคุ้มค่าจริง ๆ เหรอ พอเราเห็นภาพทั้งหมดแบบนี้แล้วนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วอนาคตของ Meta จะเป็นยังไงต่อไป เส้นทางที่พวกเขากำลังเดินอยู่เนี่ยมันถูกทางแล้วหรือยัง แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ Meta มีบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ต่อโลกเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ พวกเขากำหนดวิธีการที่เราสื่อสารกัน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็กำลังพยายามเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีใหม่อย่าง วี อาร์ และ AI ซึ่งไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทุกการกระทำของ Meta จะส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้คำถามที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ก็คือ Meta กำลังสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ของการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์ หรือว่าพวกเขากำลังทำการเดิมพันที่เสี่ยงและแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเทคโนโลยีกันแน่ อนาคตของ Meta ก็คืออนาคตของอินเทอร์เน็ต และเราทุกคนก็คือส่วนหนึ่งของการเดิมพันครั้งนี้ครับ